สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้พาทัวร์ก็อยู่ในกลางป่า เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ทุกคนดูนะ แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ยินเสียงนกที่นี่ธรรมชาติมากและต้นไม้ใหญ่ๆมากเลยนะทุกคน พาทัวร์อยู่ที่สูงนะคะเนี่ย <laughs> แล้วก็จะถ่ายให้ทุกคนดู ฟังเสียงนกนะคะ ฟังนู้นเด็กๆเล่นอยู่ฝั่งนู้น ต้นไม้ใหญ่ๆจริงๆนะอืม อืม ต้นไม้มีแต่ใหญ่ๆเลยทุกคน ไปไหนหมดแล้วเสียงนก เสียงนกเยอะมากเลยนะ เนี่ยต้นไม้มีแต่ใหญ่ๆ เงียบด้วยนะทุกคน แล้วดูอยู่ต้นนี้ ต้นนี้ใหญ่มากทุกคน เนี่ย ต้นนี้ใหญ่มาก อืม อยู่กลางป่า อืม นู่นแล้วต้นนู้นก็ใหญ่มาก ต้นที่น้องแชมป์นั่งอยู่อ่ะ ต้นมุมนั้นอ่ะเนี่ย ใหญ่มาก อืม ธรรมชาติจริงๆทุกคน ธรรมชาติมาก แล้วต้นไม้ก็มีแต่ต้นใหญ่ๆ อืม ต้นใหญ่ๆและต้นสูงๆมากทุกคน ได้ยินเสียงนกไหม อืม ก่อนที่เราจะมาเสียงนกเยอะมากนะ แต่พอเรามาแล้วเสียงนกก็เงียบ อืม คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆสั้นๆ ให้เที่ยวธรรมชาติเฉยๆ อืม ไม่น่ากลัวนะทุกคน คน คนเดินเที่ยวมาเยอะแยะอยู่ อืม อืม โน่น เอาทำไงคะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เขาอยู่ข้างล่าง น้อง น้องเอวาอยู่ข้างล่าง นี่อยู่ข้างบนเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าเป็นแบบ นี่ดูทุกคน นี่ ต้นไม้ใหญ่ อืมแต่ต้นไม้ใหญ่เยอะมาก แต่ว่ามัน มันคือเข้าไปไม่ได้ อืม อย่างนี้เหมือนเหมือนในหนังนะในหนังเรื่องไดโนเสาร์อะไรอย่างเงี้ย จะเป็นป่าดงดิบ ทางนู้นก็เป็นทางที่ไปเหมือนกันนะทุกคน ทางนู้นเป็นทางที่เดินเขาเดินเล่นในป่าน่ะ อืม เดินจูงหมาจูง เดินเล่นกันน่ะ อืมเขาก็ชอบธรรมชาติน่ะ แล้วที่นี่ธรรมชาติก็เยอะจริงๆนะ ต้นไม้แต่ต้นใหญ่ๆอืม นู่นน้องแชมป์เดินไปไหนนู่น อย่าให้ได้ยินเสียงนก นู่นต้นนั้นใหญ่มาก เดี๋ยวจะไปดูนะ เดี๋ยวจะพาไปดู นู่นที่น้องแชมป์ยืนอยู่นู่นนู่น นู่นนู่นเดี๋ยวพาไปค่ะแป๊บนึง คลิปนี้พาเดินเข้าป่า ฉันเดินวันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า แต่ไม่ได้หลงนะคะ ดู นี่ นี่ใหญ่ไหม ต้นไม้ต้นนี้ ใหญ่มาก ใหญ่มาก โอ้โห ต้นไม้
เนี่ย
เอ้านี่เห็ดนี่เนี่ยที่เขาหากันไม่ใช่เหรอ ใหญ่มากทุกคน ดู
เห็ดอะไรหาอะไรก็ไม่เข้าใจมันกินได้เหรอ
ไม่รู้
ทับสมุนไพรจีนมั้ง
อืม นี่ เห็ดนี่ใช่ไหม ดูความเย็นของมันนะทุกคนตะไคร่ยังขึ้นเลย เขาเรียกอะไรนะ
มอส
มอส มอสขึ้น อืม
ไม่รู้ใช่
มอสนี่ขึ้น มันเย็นไง ถ้าช่วงหน้าหนาวก็จะเย็น มันก็ขึ้นตามต้นไม้เงี้ย ต้นนี้ใหญ่มากเลยนะทุกคน อืม ดูปลาทูก็ยืนอยู่ ชุดไม่เหมาะอาจจะเดินป่านะทุกคน แต่ว่าไปเที่ยวในวัง ก็เลย พามาดู เนี่ย น่าจะเห็ดที่เขาแบบว่าเขากินได้นะเนี่ย ใช่ไหม
กี่เม็ดอะ
<laughs> ตำแข็ง ต้นใหญ่มาก ใหญ่จริง ใหญ่เนาะ ใหญ่มากๆเลยดู อืม
รู้กินไม่ได้
ไม่ได้น่ากลัวนะทุกคน ไม่ได้น่ากลัว
อะไรน่ากลัวเลย
กลัวทุกคนว่าป่ามันน่ากลัวมันป่ามันไม่ได้น่ากลัว
มีโจร ห้าร้อย
<laughs> มีโจรห้าร้อย แค่ห้าร้อยเองเหรอ มีเยอะกว่านั้น
ค่าหัวห้าร้อย
อืม มีเยอะกว่านั้นให้
ค่าหัวห้าร้อย
อืม อาจจะให้เยอะกว่านั้นนะ โจรไม่ โจรไม่กลัว นี่มาดูต้นไม้ใหญ่ๆธรรมชาติ อ้าวนกไปไหนหมดแล้ว เนี่ย มันใหญ่จริงๆนะทุกคนโอบแล้วไม่มีเลยนี่ ต้นใหญ่มากแล้วก็สูง อืม สูงมากๆเลย เดินรอบมัน มันก็ไม่ใช่ว่าไอ้ใหญ่แค่ต้นเดียวนะหลายต้นเลย ที่ผ่านมาก็ก็หลายต้นนะ อืม แต่บางต้นมันก็เป็นมอสขึ้นจนนี่ถึงนี่เลยนะ บางต้นแต่ต้นนี้มอสไม่ขึ้นนะ ขึ้นแต่อยู่แต่ข้างๆข้างๆนิดนึงอืม ต้นมอสไม่ขึ้นเลย มันธรรมชาติอะเย็นสบายทุกคน อืม เมื่อกี้พาทัวร์ขึ้นบนนี้แหละถ่ายรูปอืม นู่นทุกคนเลาะไปไหนไม่รู้เหมือนกัน เดินเล่น เลาะเที่ยว เลาะหาเที่ยวธรรมชาติบ้าง เข้าป่าปูนก็เข้าไปแล้ว ป่าไม้ก็ <laughs> น้ำก็เล่นมาแล้ว <laughs> พาทัวร์จัดให้จริงๆ ตอนนี้พาทัวร์จัดให้เข้าป่าแล้วกัน เนาะธรรมชาติ อืม ออก คนออกจะ หวานหวาน <laughs> แต่งตัวออกจากหวานหวานจะเดินเข้าป่า <laughs> มันใช่ไหม มันใช่ไหมทุกคน ก็มีอะไรให้เล่นเยอะนะ ในป่าเขาเนี่ย อืม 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 <laughs> ชุด ชุดออกจากสีชมพูคนก็ออกจากว่าแต่เข้าป่า โอ้ แต่ก็ ก็ชอบนะทุกคน มันแบบธรรมชาติดี มันร่มรื่นดี แล้วก็เสียงนก เสียงกา อืม นะ ธรรมชาติจริงๆ รอฟังเสียงนก นกก็ไปไหนหมดแล้วเนี่ย อยากให้ทุกคนได้เสียงนก ตอนนั้นทำได้ถ่ายนะ
Ja, Eva,
เสียงนกดัง ดังมาก พอถ่ายแล้วนกไปไหนหมด อืม นั่งรอ อืม ไงก็คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะทุกคน นี่ทุกคนก็อยู่นี่กันนี่แหละ นั่งเล่นเรื่องหัวกัน บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน อืม บ๊ายบาย
Yeah, bye bye.
ไป เดินกลับ อืม นั่นไง ไม่ใช่ว่ามีแต่อันนี้ก็มีคนอื่น เขาก็เดินเล่นเหมือนกันน่ะ อืม นู่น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  อืม อืม คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะทุกคน แล้วเจอกันอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะ อ้าว <laughs> ผิดทาง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะทุกคน เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของพาทัวร์ เดี๋ยวพาทัวร์จะพา พาทัวร์จัดให้อ่ะจะจัดไปไหน วันนี้จัดเข้าป่า ป่าปูนก็เข้ามาแล้ว ยังไงก็เจอกันคลิปใหม่ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ